บอกหลวงผมลืมไปบอกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างนี้ เรื่องของดาราน็อตอ่ะ
อ๋อ
หนึ่งผมสงสารน็อตตรงที่ว่าน็อตไม่ได้บำเพ็ญทำให้น็อตหลุดอารมณ์ออกมาอย่างน่ากลัว
อืมอืม
นั่นคือทำลายอนาคตเขาจริงไม่จริง
อืม
สองสงสารคนที่เอารูปเขามาปล่อยเพราะว่าทำลายอนาคตของเขาจริงไม่จริง
อืม
สงสารคนที่เข้าไปด่าเยอะๆเพราะอนาคตเป็นการทำลายอนาคตคนแต่ถามว่า
อืม
คนที่เอารูปเขามาปล่อยเนี่ย วันหน้ากรรมจะได้แบบไหน
อืมครับ
แล้วคนที่เอาไปด่าเขาจนเขาเสียอนาคตวันหน้าคนที่ด่าได้อะไร
อืม
ไม่เหลือเลยนะและหลวงเลยผมเตือนแบบนี้นึงเห็นไม่เห็นว่าคนเรียนดวงตกมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
อ่า อืมครับ
หายนะไหม นะให้ดูไว้นะเดี๋ยวพอถึงคิวเราคุณจะรู้คุณเหลืออะไร
อืม
เหมือนดีเจเก่งอะพอถึงคิวดีเจเก่งดีเจเก่งเหลืออะไร
อืม
แล้ววันนี้ดีเจเก่งมีงานทำเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ชะตากรรมไปอยู่ไหนละ
ชื่อเสียงมันแก้ได้ไหมล่ะชื่อเสียแล้ว
อืม
นั่นแหละครับฉะนั้นพวกเราเนี่ยเราต้องเตรียมกันให้ดีระวังกันให้ดีกุศลเตรียมให้ดี แค่นี้
อืม
แล้วก็ต้องฝึกจิตให้ดีเพราะว่าถึงเวลาเนี่ย จะได้ยอมรับสภาพนั้นได้ไม่ใช่ว่าฝึกเพื่อล้างกรรมนะ แต่เราไม่รู้ว่าในอดีตชาติเราทำอะไรไว้มากหรือเปล่ามันหลงอาจจะไปด่าแม่สงสารผมสงสารนะตอนหนึ่งคนที่เอา
อืม เนี่ย
รูปเข้ามาปล่อยเนี่ยอนาคตได้อะไร
อืม
แล้วคนที่ไปรุมด่าเขากรรมตัวนั้นวันหน้าคุณจะได้รับอะไร
อืม
ส่วนคนที่คือน็อตที่สร้างกรรมด้วยการออกอารมณ์ทำร้ายผู้อื่นแล้วกรรมเป็นยังไง
อืม
สุดท้ายน่าสงสารทุกคนที่เข้าไปร่วม
อืม
<coughs> เพราะทุกคนต้องรับหมดแหละเหมือนน็อตที่รับก็นั่นของฟรีไม่มี
อืม